พบอีกแล้วผู้เช่าชิ่งหนีค้างค่าเช่าปล่อยห้องเน่าราวกับเป็นกองขยะ ฝันร้ายของเจ้าของห้องรายนี้ เกิดขึ้นที่ห้องเช่าย่านประชาอุทิศราชบุรณะกรุงเทพนี่เองค่ะ แม่บ้านดูแลตึกเล่าว่า ชายคนนี้มาเช่าห้องได้สองปีแล้ว ค้างค่าเช่ามาสี่เดือน เดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมค่าน้ำค่าไฟก็ตกเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท สุดท้ายชิ่งหนีไปค่ะ โดยล็อกห้องเอาไว้ พยายามติดต่อทวงถาม โทรแล้วโทรอีกไม่รับโทรศัพท์ แถมบล็อกเฟซบล็อกไลน์อีกต่างหากด้วย ก็เลยตัดสินใจตัดแม่กุญแจห้องเพื่อเปิดประตูไปดู เพราะว่าข้างห้องทนไม่ไหวจริงๆ ได้กลิ่นเหม็นเน่าแรงเกินต้าน พุ่งออกมาจากห้องกันเลยทีเดียวค่ะ แต่พอตัดกุญแจออกเท่านั้นแหละค่ะ ถึงกับผงะณจังงังกระอักกระอ่วนหายใจไม่ทั่วท้อง เพราะได้สัมผัสทั้งกลิ่นแล้วก็ภาพที่อยู่ตรงหน้า เรียกได้ว่า นี่ห้องหรือกองขยะ ทั้งขี้แมวทั้งเศษอาหารที่กินไม่ได้ทิ้ง เศษขยะเต็มไปหมดเลยค่ะ พื้นห้องก็สกปรกด้วยขยะ พอแหงนหน้ามองเพดานหยากไย่ก็เต็มไปหมด คนดูแลอาคารก็เลยบันทึกภาพเอาไว้ แล้วก็นำไปลง ติ๊กต็อก ค่ะ
อันนี้คือสภาพมันไปแล้ว ไม่รู้ว่านอนยังไง กลัวงูมากเลย โอ้ย ห้องมันโคตรสกปรก อันนี้คือร่องรอย
แม่บ้านบอกว่าไม่ไหวจริงๆ ทำสกปรกแบบนี้ นอกจากจะทำให้สภาพแวดล้อมไม่ดีแล้ว ยังจะทิ้งภาระให้คนดูแลอาคารอีกด้วย ต้องเสียทั้งเงินจ้างคนมาทำความสะอาด เสียเงินจ้างรถขยะมาเก็บขยะออกไปทิ้งด้วย ช่วยมาเคลียร์ค่าเสียหายด่วน เพราะคนอื่นเขาเดือดร้อนค่ะ เยมินแหวนเครือ รายงาน